รู้สึกเบื่อผู้คนไม่อยากเจอหน้าใคร เบื่อและรำคาญคน แต่ดันเป็นเซลล์ <laughs> เดี๋ยวก่อนลูก เข้าใจครูเข้าใจความรู้สึกแล้วก็มันขัดแย้งกับหน้าที่การงานหนูมากแล้วหนูต้องรีบรักษาตัวเองโดยด่วนก่อนจะไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินคือถ้าเราเป็นเซลล์นะคะถ้าเราทำอาชีพนี้อาชีพที่ต้องเจอพบปะผู้คนแล้วเราเบื่อคนเนี่ย ไม่ได้ลูกนะคะมันอยู่สองอย่างนะไม่เปลี่ยนงานก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ไหวจริงๆว่ะจิตตกมากเลยอีกนิดนึงฉันจะลงหลุมดำแล้วฉันจะเป็นซึมเศร้าแล้วฉันไม่ไหวจริงๆครูแนะนำให้คุณเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นที่ไม่ต้องเจอคนไม่ต้องครูเข้าใจเพราะครูฟังปัญหาของคนมา30ปีครูรู้ไม่ใช่ครูจะบอกให้คุณปัดภาระหน้าที่ให้คุณทิ้งงานว่าเอ้ยไม่ต้อง มันอย่างนี้ค่ะบางคนเขาสะสมมานานจริงๆเพราะว่าการทำงานกับลูกค้าเนี่ย โดยเฉพาะภายใต้คอนเซปต์ ลูกค้าคือพระเจ้าอ่ะคุณเข้าใจว่าคุณเจออะไรมาบ้างคุณเจ็บปวดอะไรมาบ้างถ้าคุณไหว คุณไปต่อโดยการเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน mindset เปลี่ยนแต่ถ้าคุณไม่ไหว จริงๆอีกนิดนึงจะเป็นซึมเศร้าแล้วคุณเปลี่ยนงาน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเหมาะจะเป็นเซลล์เฮ้ยจริงๆจริงๆงานเซลล์อ่ะมันทุกอาชีพอ่ะมันมีดีมีเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนนะ คุณเป็นเซลล์คุณบอกว่าคุณเบื่อเจอคนเยอะแยะเบื่อต้องมานั่งเอาใจคนนั้นต้องมาขอโทษคนนี้ต้องพูดแต่คุณอย่าลืมว่าคุณยังได้ออกไปข้างนอกไปเจอคนนั้นคือถ้าบางคนที่เป็น extrovert ที่เป็นคนเขารู้สึกว่าเขาชอบการ adventure ไว้ออกไปข้างนอกไว้ไปตึกนั้นทีตึกนี้ถนนรัชดาภิเษกวันนี้จะไปย่านนี้ไปคือแล้วแต่คนนะอย่างครูเนี่ยครูชอบแบบไปโน่นมานี่ขับรถไปโน่นมานี่แบบหลงทางบ้างอะไรบ้างแล้วตื่นเต้นอะไรเงี้ยเหมือนมัน adventure ไงแต่ บางคนน่ะ เขาขี้เบื่อแล้วเขาต้องนั่งทำงาน บัญชีอ่ะพูดตรงครูไม่ได้ว่าอาชีพนี้ครูหมายความว่าเขาต้องนั่งกับโต๊ะทั้งวัน ทุกวันเลยนะคะ30วันแล้วก็อยู่กับโต๊ะตัวนี้ตั้งแต่ 8-9 โมงจนถึง 5-6 โมงเย็นนั่งอยู่กับโต๊ะตัวนี้ทั้งวันเขาก็เบื่อโต๊ะเขาไงแต่เขาไปไหนไม่ได้เขาต้องทำบัญชีทำคีย์โน่นคีย์นี่พนักงานฝ่ายคีย์พวกคีย์ต่างๆพวกอะไรเงี้ยที่ทำข้อมูลที่เขาไปไหนไม่ได้เขาก็เบื่อของเขาคือมนุษย์อ่ะมันมีความเบื่อ ต่างกันไปนะคะมันอยู่ที่มุมมองว่าเรามองยังไงงานที่เราทำถ้าเรามองว่างานที่เราทำมันมีคุณค่าเราจะไม่เบื่อค่ะจริงๆรู้สึกเฮ้ยงานที่เราทำมันได้ช่วยเหลือคนมันได้อย่างนี้อย่างนี้เราก็จะไม่เบื่อแต่ถ้าเรามองว่างานเรามันไม่มีคุณค่าแบบเป็นอะไร dead end งาน ไม่มีอนาคตทำไปวันๆมนุษย์เงินเดือนแล้วแต่เราจะตัดพ้อเราจะต่อว่าตัวเองแบบนั้นเราเบื่อแน่นอนนะคะแต่เคสเนี้ย นะคะเบื่อผู้คน ต้องมาแยกให้ออกบางคนไม่ได้เป็นเซลล์อันนี้คนที่ปรึกษาเนี่ยเขาเป็นเซลล์อันนี้เขาจำเป็นเขาต้องไปจัดการกับ mindset ของเขาถ้าเขาไม่ไหวเขาต้องย้ายอาชีพมีครูจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟังนะคะเป็นเคสที่ เนี่ยแหละพวก Service Mind เนี่ย บางครั้งมันก็มีจุดหนึ่งที่ว่ามันต้องมีตั้งแต่แรกหรือไม่มี มีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนครูเคยเล่าแล้วเขาเป็นซึมเศร้าแต่เขาไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าอะไรปะคนเป็นซึมเศร้าต้องร้องไห้ดิต้องร้องไห้ร้องไห้เศร้าเศร้าเศร้าไม่ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยเป็นพวกประเภทเก็บกด เก็บไว้เป็นภูเขา เรียกภูเขาไฟอะรอวันระเบิดพอระเบิดปั๊บเนี่ยบางคนกลายเป็นคนก้าวร้าวไปเลยนะเหมือนบางทีเรารู้ป่ะมาพวกมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงที่แบบออกมาปั๊บเอาขวานจามรถที่แบบเอาออกมาอาละวาดที่ด่ากราดคนทั้งห้างทั้งอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไม่เข้าใจส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจผู้ป่วยจิตเวช เรามองเขาเราจะมองว่าอีนี่บ้าอีนี่ประสาทอีนี่เป็นแบบใหญ่มาจากไหนอุ้ยบางคนมีหน้าที่การงานเป็นผู้พิพากษาตายแล้วอีนี่แบบทำไมเป็นแบบคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะไม่ใช่เขานิสัยไม่ดีนะ จริงๆครูไม่ได้เข้าข้างนะ พวกเขาเนี่ยทนอะไรบางอย่างมาทั้งชีวิตทนจนถึงจุดหนึ่งเขาสติแตกเขาหลุด นะคะเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะเขาหลุดเขาสติแตกเขาไม่ไหวแล้ว นะคะจริงๆแล้วนั่นคือโรคซึมเศร้ารู้ป่ะ บางคนน่ะบอกเนี่ยมีคนไข้บางคนบอกว่าเกลียดยายมากต้องอยู่กับยายพ่อแม่ทำงานเป็นนักธุรกิจแล้วไม่มีเวลาแล้วเขาต้องอยู่กับยายแล้วยายบ่นบ่นโน่นบ่นนี่บ่นนั่นไอ้นั่นก็ด่าเนาะด่าหลานด่าคนรอบตัวด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าดูข่าวเปิดทีวีมาก็ด่าทีวีพลังลบไปหมดปรากฏว่าไม่มีใครรู้เลยว่าคุณยายท่านเนี้ยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เขาคิดว่าคุณยายเป็นโรคอะไรรู้ไหม เป็นโรคงี่เง่าค่ะจริงๆยายหนึ่งงี่เง่าคือหลานเนี่ยถึงขั้นเขาใช้คำว่าเกลียดยายเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยาก อันนี้คือแต่ครูปกป้องครูไม่ได้บอกเป็นคนไข้คนไหนนะแต่ครูบอกเลยเขาบอกว่าเขาอยากให้ยายตายเร็วๆแบบอยากให้แบบตื่นมาแล้วยายไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ครูแบบฟังอ๋อโอเค ยายเป็นซึมเศร้าสุดท้ายครูก็เลยแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะคะของเด็กคนเนี้ย ให้เอายายไปรักษา ดีขึ้นเลยค่ะจริงๆให้ไปพบจิตแพทย์ไปพบจิตแพทย์คุณยายเขาถึงจะรู้ตัวเองว่าเขาเป็นอะไร ไม่เคยมีใครรู้ว่าคุณยายเป็นอะไรเขามีคนบอกยายงี่เง่าจริงๆเขาเป็นซึมเศร้าอ่ะกลับมาที่ผู้จัดการที่ครูเล่าให้ฟังอ่ะผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเขาทำงานบริการอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งโรงแรมดังใจกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาอ่ะ จริงๆอ่ะเดิมทีเขาไม่ได้ชอบคนมากนักหรอกแต่ว่าด้วยอาชีพการงานเขาจบทางด้านนี้การโรงแรมมาใช่ป่ะเขามาทำเสร็จปั๊บเขาก็ไต่เต้าจากพนักงานขึ้นมาเป็นหัวหน้าเป็นจนกระทั่งเขาได้เป็นผู้จัดการโรงแรมผู้จัดการโรงแรมซึ่งโอ้โหนี่คือ ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งต้องรับผิดชอบ สูงมากรับผิดชอบตัวเขาเองแล้วก็รับผิดชอบลูกน้องรับผิดชอบพฤติกรรมหรือการกระทำของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นไอ้ฝ่ายฟิตเนสไอ้ฝ่าย สถานที่ฝ่ายร้านอาหารร้านอาหารคือเขาดูแลหมดเลยนะคะแล้วทีเนี้ยเวลาลูกค้า complain คุณเคยสังเกตไหมเวลาที่คนไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราไม่พอใจเลยเรียกใคร เรียกใครผู้จัดการ ไปเรียกผู้จัดการมาหน่อยสิฉันขอคุยกับผู้จัดการหน่อยเนี่ยฉันก็คุยกับผู้จัดการคุณคิดดูสิว่าคนที่จะเรียกตัวเขาอะคือใครคือลูกค้าเราเรียกมาทำอะไรเรียกมาชมเหรอเรียกลูกค้าเรียกผู้จัดการมาดูหน่อยมาหน่อยสิฉันจะชมซะหน่อยไม่มีค่ะส่วนใหญ่เรียกไปด่าค่ะ พอผู้จัดการมาถึงเนี่ยคุณดูพนักงานคุณนะฉันสั่งแบบนี้ฉันบอกว่าเอาสุกปานกลางแล้วดูสิเนี่ยมันยังดิบอยู่เลยแล้วพอฉันบอกอีกทีนะมันไปทำใหม่นะทีนี้มันทำไหมมันประชดฉันเนี่ยคือแบบเอาละอ๋อครับครับครับทั้งจริงๆแล้วอะลึกๆเนี่ย เขาก็รู้นะว่าลูกค้าเนี่ย งี่เง่า <laughs> ลูกค้าเอาแต่ใจเลยใช่ป่ะแต่สิ่งเดียวที่เขาทำได้ ขอโทษครับผมต้องขอโทษจริงๆครับพอดีน้องเขาแบบเพิ่งมาฝึกงานนะครับผมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเอาเป็นว่าจานนี้ผมไม่คิดเงินแล้วกันนะครับ นะฉันก็ว่าแล้วนะดีนะเนี่ยฉันไม่งั้นนะฉันจะให้นี่ไล่ออกผู้จัดการขอโทษต้องขอโทษจริงๆนะครับนะคุณลูกค้านะครับก็เรียกเด็กมาแล้วก็บอก มาสอนเด็กว่าระวังนะบางทีลูกค้าแบบนี้ไวนะ ไม่ทันไรสักพักหนึ่งมีคนเรียกผู้จัดการอีกแล้ว เนี่ยผ้าปูที่นอนเนี่ยดูเนี่ยมันมีคราบอย่างเงี้ยซักไม่ แบบ ครับครับ ขอโทษจริงๆครับผมต้องขอโทษจริงๆเดี๋ยวผมให้น้องมาเปลี่ยนหรือคุณพี่จะเปลี่ยนห้องเลยไหมครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับเอางี้แล้วกันนะครับมื้อเช้ามื้อหน้าแบบพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้คูปองฟรีเพิ่มอีกนะครับคือวันๆน่ะเขาบอกครูอย่างนี้ค่ะ คนไข้บอกครูว่าคุณครูรู้ไหมครับ งานตำแหน่งผู้จัดการโรงแรม ต้องพูดอะไรประโยคอะไรที่ผมพูดมากที่สุดตอนแรกครูไม่รู้ตอนแรกตอนนี้นี่เคสเก่าเคสหลายปีมาเคสนานแล้ว คุณครูรู้ไหมครับว่าผมต้องพูดอะไรมากที่สุด ครูบอกไม่รู้ ขอโทษ ผมต้องพูดขอโทษ ทั้งวันบางทีผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะผมรู้แต่ว่าเดี๋ยวเดินไปนะคุณต้องขอโทษไว้ก่อน จริงๆบางทีแบบ ลูกน้องวิ่งมาผู้จัดการคะผู้จัดการคะลูกค้าห้องนี้เขาขอพบค่ะ ในใจระหว่างเดินไปอ่ะคิดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวกูต้องขอโทษเรื่องอะไรสักเรื่อง เตรียมพร้อมขอโทษขอโทษขอโทษตัวเนี่ยเขาบอกว่ามือเขากุมเป้ากางเกงขอโทษไม่ใช่หยาบคายมือนี่ปุ่มเป้ากางเกงเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเขาบอกเขาเล่าให้ครูฟังว่าเหมือนไอ้เวลาที่เขาจะยิงลูกโทษอ่ะเวลาคุณดูฟุตบอลใช่ไหมเวลาที่ยิงลูกโทษแล้วต้องเอามือกุมไว้แล้วก็ยืนกุมมือแบบนั้นเขาบอกเขาต้องอยู่ในท่านั้นอ่ะอยู่ในท่ากุมมืออยู่ในท่านอบน้อมอยู่ในท่าตัวงอแล้วบอกลูกค้าว่าขอโทษครับที่บริการของแบบไม่ประทับใจยังไงเดี๋ยวผมขอแก้ไขให้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมเพิ่มเอา voucher ตรงนี้ไหมครับเอางี้ไปนวดไหมครับเดี๋ยวผมให้คูปองนวดผมต้องกราบขอโทษจริงๆเขาพูดอย่างนี้ กี่ปีรู้ไหม หลายปีมากเป็น10ปีเขาพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาอายุ20กว่าตอนที่เขาเริ่มตอนที่เขาป่วยเขาไม่รู้ตัวนะ40กว่า เริ่มมีอาการป่วยแล้วทีนี้เขาไม่ได้รู้ว่าเขาป่วยนะคะคนที่พาเขามารักษาใครรู้ไหมคะเมียค่ะภรรยาค่ะ พฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาแบบขอโทษขอโทษขอโทษเป็นแล้วเขาสะสมแล้วเขาคิดว่าเขาโอเคเขาโอ๊ยฉันมี service mind ดีแล้วเขาก็สอนลูกน้องเขาตลอดเลยนะลูกน้องเขาบอกว่าเฮ้ยเอ็งจำไว้นะไม่ว่าอะไรเอ็งลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าต้องใหญ่ลูกค้าต้องถูกแล้วจริงๆแล้วว่ามันขัดแย้งความรู้สึกในใจเฮ้ยลูกค้าก็คนฉันก็คนนะเรามีความเป็น human มีความเป็นมนุษย์อ่ะมันจะมาให้ลูกค้าถูกอย่างเดียวมันจะมาโขกสับเราไม่ได้นะทั้งจริงๆแล้วในใจเขาก็คิดอย่างนั้น แต่มันเป็นหน้าที่การงานไง มันเป็นหน้าที่การงานก็ service mind เนี่ยก็คือฉันก็ต้องยอมลูกค้าทุกอย่าง แล้วเขาคิดว่าเขาโอเค จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเขาเริ่มก้าวร้าวคือมันเก็บเก็บนะเก็บเก็บภูเขาไฟมันเริ่มจะระเบิดแล้วใช่ไหม ตอนแรกเขาเก็บเก็บเขาคิดว่าเขาเก็บได้เขาคิดว่าฉันมืออาชีพเว้ยฉันขอโทษเก่งมือวางอันดับหนึ่งการขอโทษนี่เขาอันดับแบบต้นๆของประเทศเขาบอกคุณนะ <laughs> คือตอนเขาพูดตอนนี้เขาหายแล้วนะตอนแรกเขาเป็นซึมเศร้าเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะเขาบอกเนี่ยผมเนี่ยเป็นมือวางอันดับหนึ่งเรื่องการขอ say sorry ขอโทษทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแบบใช่ไหมเขาอะคิดว่าเขาโอเคจนถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มก้าวร้าวค่ะเขาเริ่มก้าวร้าวภรรยาเป็นคนบอก เข้าไปในรถ ปิดประตูปุ้ง ขับไป แต่ค่ะ ก็คือแบบเครียดเครียดจนเกินกว่าเหตุอะพอข้างหน้าเขาออกตัวช้าพอไฟเขียวออกตัวช้าไอ้นี่ก็บีบ คือถ้าคุณสังเกตนะเวลาที่คุณขับรถแล้วคุณออกตัวช้าแล้วข้างหลังบีบแตรนะคุณอย่าไปโกรธเขานะเขาไม่ได้คนเลวหรอกเขาคงเก็บกดอะไรมาจริงๆผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้ค่ะ คนข้างหน้าออกตัวช้านิดนึงก็ปี๊ดทั้งที่อะไรรู้ไหมคะทั้งที่นั่นเป็นขากลับค่ะ เอ็งกลับจากที่ทำงานกลับบ้านเอ็งจะรีบขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เขาชินเขาโกรธไงเขาโกรธสิ่งรอบตัวแล้วเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรแล้วบางทีนะคุณเข้าใจในกรุงเทพใช่ป่ะรถมันก็วิ่งแบบมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งเป็นมดเลยนะทุกคนก็มีชีวิตของเขามอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เหมือนที่คุณอยู่คนขับรถเก๋งก็จะแบบอยู่ในห้องแอร์สบายๆนะถึงรถติดยังไงคุณก็อยู่ในแอร์ใช่ไหมแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาร้อนเขาต้องเจอควันพิษเขาต้องเจอฝุ่นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรีบไปจากถนนให้ได้เร็วที่สุดคุณเข้าใจไหมเขาร้อนด้วยเขาเหนียวตัวด้วยควันพิษก็เขาเลยต้องมุด อันนี้คุณเข้าใจมอเตอร์ไซค์นะ มุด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 เพื่อให้ตัวเองไปอยู่ข้างหน้าสุดเพื่อให้ตัวเองออกไปจากถนนให้เร็วที่สุดพอเขามุดมุดเสร็จปั๊บบางครั้งเนี่ยสะโพกมั่งก้นมั่งอะไรบ้างที่แบบว่าของคนซ้อนหรือบางทีมันจะมีไอ้กล่องข้างหลังบางทีมันก็จะมาโดนกระจก มันแบบกระแทกนิดนึงกระจกกระแทกเนี่ยถ้าจริงๆถ้าคุณอภัยให้กันได้ถ้าไม่ถึงกับหักนะชนกระจกขยับนิดนึงคุณยอมสงสารเขานะจริงๆนะอภัยให้ได้ก็อภัยให้นะคะอันนี้เขาบางทีมาชนแต่นี้ด้วยความที่แต่นี้เครียดไง พอเขาเอาบั้นท้ายนะของคนซ้อนมาชนกระจกแล้วกระจกมันขยับมันไม่ได้หักไม่ได้อะไรมันขยับนิดนึงไงมันแบบกึกไงคุณก็แค่ลดกระจกมาแล้วปรับเข้ามาอย่างเดิมใช่ไหมไม่ด้วยความที่เขาข้างในเขาเก็บกดอยู่พอชนนิดนึงโอ้โหด่าถึงบุพการีแต่เขาด่าในรถนะ <laughs> เขาไม่ได้ลดกระจกลงนะด่าแบบแล้วแบบภรรยานั่งอยู่ข้างๆไงบอกโอ้ซาฟารีเวิลด์เลยอะคือแบบทั้งสัตว์ทั้งสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยตัวจระเข้น้อยด่าแบบภรรยางงว่าเขาไม่เคยเป็นคนหยาบคายขนาดนี้นะแต่ทำไมอยู่ๆเขาหยาบคายคำหยาบๆออกมาเต็มเลยแล้วก้าวร้าวหลังพวงมาลัยนั่งรถปั๊บก้าวร้าวแต่เวลาลงจากรถปั๊บ nice เขากลายเป็นคนมีสองหน้า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอันนั้นหน้าที่การงาน เวลาเป็นผู้จัดการโรงแรมลงไป nice พอขึ้นรถมาเป็นไอ้บ้าคนหนึ่งที่คลุ้มคลั่งเขาก็เริ่มรู้สึกตัวเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่คิดว่านี่เป็นปัญหา จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ จุดแตกหักที่ทำให้เขาต้องมารักษานะคะ เขาขอให้ภรรยาทำกับข้าวให้นะคะ วันนั้นเป็นวันหยุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ภรรยาเขาบอกภรรยาว่าขอไข่ดาวที่มันเป็นยางมะตูมไอ้ที่มันแบบมันยังเหลวๆอยู่ข้างในอ่ะมันสุกครึ่งนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วด้วยความที่ว่าภรรยาเขาก็ไม่ได้ทำอาหารบ่อยเขาทำงานออฟฟิศเหมือนกันไงแล้วภรรยาก็เผลอทำไข่เนี่ยนะคะสุก แต่เขาอยากได้น้ำเยิ้มๆแล้วมันสุกคุณรู้ไหมสิ่งที่เขาทำก็คือเขาไม่รู้ตัวเลยเขาหน้ามืดเลยนะเขาโมโหที่เห็นไข่สุกอ่ะเขาก็คว้าจานอาหารอ่ะที่มีไข่โปะอยู่ข้างบนอ่ะขว้างเข้าใส่กำแพงอ่ะ แบบขว้างแล้วแบบเหมือนอยู่ๆก็สติแตกแล้วหลุดว่าเขาใช้คำว่ากูเลยนะขอแค่ นี้ทำไม่ได้หรือยังไงขอแค่ไข่ที่เขาต้องการที่มันไม่ได้สุกเกินไปแค่นี้มึงคือใช้คำหยาบเลยอะทำไม่ได้หรือไงแล้วภรรยาช็อกเลยเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเรื่องแค่นี้ทำไมต้องถึงกับขว้างจานเข้ากับข้างฝา นั่นคือจุดที่ภรรยาบอกว่าถ้าไม่พบจิตแพทย์เธอจะหย่า และนั่นคือที่มาของการที่เขามาพบจิตแพทย์แล้วได้รับการรักษา และภรรยาก็ตอนแรกภรรยาไม่เชื่อว่าเขาเป็นซึมเศร้า เพราะอะไรรู้ไหมทำงานยิ้มตลอดเวลาเลยค่ะยิ้มทั้งวันหัวเราะทั้งวันกับลูกค้านะ คือภรรยาเข้าใจว่าเขาเป็นไอ้มูดสวิงเหมือนกับว่าเนี่ยสวิงเดี๋ยวก็อารมณ์นี้เดี๋ยวก็กลายเป็นคนร่าเริงเดี๋ยว nice น่ารักกับลูกค้าแต่เวลากลับบ้านแล้วกลายเป็นปีศาจจริงๆแล้วเขาสะสมมา นั่นแหละนี่คือครูคุณเข้าใจเซลล์คนนี้ไงว่าทำไมถึงเบื่อผู้คนทำไมถึงเกลียดไม่อยากเจอใครเพราะว่างานตรงนี้งานบริการเป็นงานที่เครียดมากๆใครไม่ได้อยู่ตรงงานบริการจะไม่เข้าใจหรอกครูก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่ไหว ให้คุณลาออกแล้วเปลี่ยนงานแต่ถ้าคุณไหวโอ้เวลาในคลิปหมดแล้วเดี๋ยวตอนดูตอนต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าเวลาไม่พอเขาเตือนมาแล้วเอาเป็นว่า ใครที่ต้องการปรึกษาครูเป็นการส่วนตัววิธีจะออกจากความรู้สึกนี้เราจะจัดการยังไงเนี่ยฝึกหายใจฝึกษาผ่อนคลายลดคลื่นสมองถ้าคุณจำเป็นต้องทำงานตรงนี้คุณต้องจัดการกับตัวเองนะคะ ให้จองเวลานะคะแอดไลน์มาจองเวลาเป็นการส่วนตัวได้ที่ 0897456111 ค่ะ